บทสรุปการบริหารการจัดการสถานศึกษา เรียนดี กิจกรรมเด่น เน้นวินัย ส่งเสริมครู รักโรงเรียนเหมือนบ้านหลังที่สอง นี่คือหลักยึดในการบริหารสถานศึกษาของนายธเนศทองน้อย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมายสี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขตเจ็ด โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพิมายสี่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสอง คน จำนวนครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน นายธเนศทองน้อย บริหารงานตามรูปแบบ พี ดี ซี เอ มีการกำหนดแนวนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีสรุปผลการปฏิบัติงานทั้ง สี่ ด้านดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ นายธเนศทองน้อย ยึดงานวิชาการเป็นสำคัญ เป็นผู้นำทางวิชาการ ผู้นำครู กำหนดจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้มาตรฐานการศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา โดยจัดทำในรูปแบบคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ช่วงการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ใช้การศึกษาที่บ้านในรูปแบบ All Hand การเรียนออนไลน์ การกำหนดการสอน การรายงานผล เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองนักเรียน ในการดูแลเอาใจใส่การเรียนของนักเรียน ในการเปิดเรียนตามปกติ มีการกำหนดมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า การประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นายธเนศทองน้อย มุ่งส่งเสริมสถานศึกษาให้จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด การส่งเสริมการเรียนรู้เชิงลึก Active Learning ส่งเสริมการเรียนรู้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดกิจกรรมหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา บูรณาการในชีวิตประจำวันของนักเรียน ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนต้นแบบลูกเสือ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สอง ดาว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับรองโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต เจ็ด สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ นายธเนศทองน้อย วางแผนการใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุด ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการเงินการบัญชี งานพัสดุและสินทรัพย์ ด้านที่ สาม การบริหารงานบุคคล นายธเนศทองน้อย บริหารงานบุคคล โดยใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานบุคคล มีการใช้หลักธรรมพรหมวิหารสี่ โรงเรียนเหมือนบ้าน ครูคือบุคคลในครอบครัว มีการดูแลการช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาคำแนะนำ และการแนะแนวทางการปฏิบัติ มีการส่งเสริมซึ่งกันและกัน สร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมสวัสดิการตามความเหมาะสม มีการส่งเสริมให้ครูปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ มีวิทยาฐานะสูงขึ้น การประเมินและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย นายธเนศทองน้อยส่งเสริมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีผลงานดีเด่นดังนี้ หนึ่ง นายวัชรพลวัชรพานิชตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับรางวัลเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง นายพงศธรสมภักดี ตำแหน่งครูคศหนึ่ง ได้รับเชิญเป็นวิทยากรคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดผ่านระบบ Zoom Meeting ในโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้ารับการทดสอบและประเมินสมรรถนะทางวิชาชีพครูด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป นายธเนศทองน้อย ได้มีการจัดโครงการ Big Cleaning Day ภายในโรงเรียน เพื่อให้สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ดำเนินการปรับภูมิทัศน์ถมดินบริเวณหน้าหอประชุม และโรงอาหารให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ด้านงานกิจการนักเรียน ดำเนินการผ่านสภานักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ส่งเสริมงานอนามัย การประเมินอย.น้อยดีเด่น มีการจัดกิจกรรมพิธีไหว้ครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีการจัดให้นักเรียนเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากพระครูสุตวรากร ดรเจ้าอาวาสวัดหนองระเวียง รองเจ้าคณะอำเภอพิมายจำนวน ห้าสิบ ทุน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก โรงงานอุตสาหกรรมโคราชจำกัด มอบหัวเชื้อแอลกอฮอล์จำนวน สามร้อย ลิตร เพื่อให้โรงเรียนได้ใช้ในกิจกรรมป้องกันโควิด นายธเนศทองน้อยได้นำแนวนโยบายของท่านประกิตพุ่มพฤกษ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ดมาเป็นแนวทางและหลักยึดถือในการบริหารสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ได้รับการชื่นชม นักเรียนเป็นคนดี มีปัญญา และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข